ได้หก อ่าก็เป็นห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งห้า
ห้าห้าลบกับหกในใจเศษเท่าไหร่ชูนิ้วสิ
ห้า หนึ่งหนึ่ง
เศษเท่าไหร่ครับ
หนึ่ง
ห้าลบหกในใจตัดไปเลยห้าหนึ่งห้าลบหกในใจเศษเท่าไหร่
หนึ่ง
เออ
เจ็ดหนึ่ง
สิบ
เศษหนึ่งอ่าดีถูกมาแล้วเศษหนึ่งเอาหนึ่งเนี่ย
สี่สี่บอกครู
รวมกับห้าไม่ใช่บวกกันนะครับ อ่าย้ำอีกรอบไม่ใช่บวกกันหนึ่งมันเป็นหลักสิบนะรวมกับห้าก็คือสิบบวกห้า นะครับก็จะเป็น สิบห้า ใช่ไหมครับ สิบห้าเราก็ท่องไม่ห้าเลยห้าอะไรได้สิบห้า
ห้า
นะก็จะเป็น ห้าสามโอ้เก่งมากเลยตันห้าสาม
ห้าสาม
สิบห้า
ห้า
อ่า มีเศษไหมเอ่ย ห้าสามสิบห้าอย่าลืมตัดนะหารแล้วตัดให้หมดเลยเราจะได้รู้ว่าเราตัวไหนที่เราหารไปแล้ว นะครับ ห้าสามสิบห้า สรุป ไม่มีเศษคำตอบคือหนึ่งร้อยสิบสามเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสามนี่นะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม อ่า อ่ะทีนี้ เดี๋ยวเราจะมา เล่นเกม ส่งเร็วใครใครทำเสร็จก่อนส่งให้ครูก่อนครูจะได้ให้คะแนน ให้คะแนนก่อนนะส่งมาตรงไลน์เลยครูจะตั้งโจทย์ใหม่ นะใช้ความรวดเร็วนะ อ่ะลองแข่งกันดูลองแข่งกันดู นะครับลองแข่งกันดู
โอเคได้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 
อ่ะเดี๋ยวครูจะตั้งโจทย์ใหม่ นะแต่ต้องมีการตัดนะใช้เครื่องคิดเลขไม่ได้นะครับต้องตัดให้ครูดูนะใครจะเอาคำตอบมาส่งเลยไม่ได้นะครับ อ่ะโจทย์ใส่โจทย์ก่อน ไม่ยากไม่ยาก สอง สาม สี่ ห้า หก หาร
หืม
สอง
ยาวเกินไปหรือเปล่าครู
อ่าหารสองดูซิได้คำตอบเท่าไหร่ลงมือทำแล้ว
ครูยัง
ถ่าย ตรงที่เราทำอ่ะมาให้ครูดูนะครูจะดูเวลาซิว่าใครทำเสร็จก่อน อ่าจะให้
ติดก่อน
คะแนนคนนั้นก่อนเลย สองสามสี่ห้าหก หารสอง หารสองเท่านั้น
สองหกเจ็ดสาม
แม่หนูดูอย่างเดียวเหรอ
สองหนึ่ง สองสี่ สองสองสี่
สามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบ
ดูซิ ใครคนแรกเดี๋ยวครูจะเข้าไปดูในโทรศัพท์เลย ใครส่งมาก่อนติ๊งๆก่อนเลย
ครูเอาตอนเราคิดแล้วก็คำตอบใช่ไหม
ใช่ สี่หนึ่งสี่
อืม อืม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 
อ่า
หกเจ็ดหกหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง
อ่าลอกโจทย์เสร็จแล้วนะลอกโจทย์เสร็จแล้วนะ โอเคลอกโจทย์เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอดูกันนะครับมาแล้วใครเนี่ย โอ้ยใครขึ้นมาก่อน เดี๋ยวดูเวลาก่อนดูเวลาก่อนนโมนโมสิบเอ็ดตรงเป๊ะ ดีมก็สิบเอ็ดตรงนะใคร ดูเวลาดูซิ ไม่ใช่ไม่ใช่นโมตอบตอบมาแล้วครับสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ อ่า
ลาลีลาลีลาลาลีลาลี
อ่านโมส่งมาละ ส่งมาในกลุ่มแล้วให้ครูดูละส่งในกลุ่มเลยนะ ส่งในกลุ่มเลย มั่นใจไหมตรวจคำตอบไปยังนะโม ยังไม่ตรวจคำตอบเลยอะ
ฮะ เอ้ยตรวจคำตอบแล้ว
ลืมเปล่า
เดี๋ยวหนูตรวจเดี๋ยวหนูตรวจให้เดี๋ยวหนูตรวจให้
การตรวจคำตอบก็เอาคำตอบไปคูณกับตัวตัวตัวหาร
ครูเดี๋ยวหนูเดี๋ยวตรวจคำตอบเดี๋ยวหนูส่งไปนะ ตรวจคำตอบเดี๋ยวหนูส่งไปอีกรอบ
ยังไม่สมบูรณ์นะของนโมยังไม่ตรวจคำตอบเลย
หนึ่ง
อ่าเดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับของนโมนะของนโมส่งมาก่อนละเดี๋ยวครูจะ
เดี๋ยวหนูส่งตอบคำตอบไป
เปิดให้ดู <coughs> นี่ของดีม นี่ของนโมครับ <laughs> อ่า แต่ลืม ตรวจคำตอบไปนะเราลืมตรวจคำตอบไปตรงส่วนนี้เอาคำตอบมาละ เออ
หก
อ่าหลังๆก็ลืมตัดอ่าทำเพลินแต่ลืมตัด อ่า โอเคเสร็จยัง เสร็จแล้วนะ อ๋อครูไม่ได้ยินเสียงพวกเราหรอกครูว่าเออไม่เฉย เสร็จแล้วนะครับอ่ะ เสร็จแล้วอ่าบางคนก็ส่งมาใครยังไม่เสร็จก็ส่งมาดูนะลองตรวจดูเดี๋ยวครูจะ อธิบายต่อนะ อันนี้มัน ตั้งแต่ จำนวน เท่าไหร่ครับนี่หลักอะไรเอ่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นหลักหมื่นใช่ไหม หลักหมื่นอ้าวเราลองมาคิดกันดูซิการหารสั้นแบบนี้ถึงเลขจะเยอะแต่มันทำขั้นตอนเดิมทำง่ายๆนะ เราลองมาตั้งกันดู นี่นะครับ สอง สาม สี่ ห้า แล้วครูขอเป็นสี่ดีกว่า สอง สาม สี่ ห้า หก หารสอง ใช่ไหมครับ อ้าว การหาร <coughs> เราก็เหมือนเดิมครับหารตัวหน้าก่อน สองมันหารสองได้ไหม หารได้ใช่ไหมครับหารได้เราก็ใส่หนึ่งข้างล่าง
ได้ แล้ว
นะ
อืม
ลบกันในใจสองลบสองเหลือ ศูนย์อ่านักเรียนจะเขียนก็ได้ทำทำ ไม่อยากงงนะครับเอามารวมกันก็จะเป็นแค่สามเฉยๆเพราะ ศูนย์ตัวหน้ามันไม่มีค่านะครับหลักสิบแต่มันไม่มีค่าอ่าก็สองอะไรได้สามเล่า ก็สองหนึ่งเหมือนเดิมสองหนึ่งสองสองลบสามในใจ อ่าลองนับสองอะไรถึงสาม ก็จะเป็น หนึ่งทีนี้มีเศษละ ทีนี้มีเศษละคือเศษหนึ่งตัวนี้หนึ่งตัวนี้อยู่ในหลักสิบนะนักเรียนจะเอาหนึ่งบวกสี่เป็นห้าไม่ได้นะครับ มันต้องสิบบวกสี่นะหรือเอารวมดูง่ายๆก็คือหนึ่งสี่เนี่ยก็เป็นสิบสี่แล้วใช่ไหมครับ หนึ่งสี่เป็นสิบสี่ ฉะนั้นสองอะไรได้สิบสี่ ก็จะเป็น สองเจ็ดอ่าอาจารย์บอกว่าเจ็ดอ่าสองเจ็ดสิบสี่ลงตัวเลย ลงตัวตัดไปเลยครับสองเจ็ดสิบสี่ ไม่มีเศษ อ่าใส่ศูนย์ไปเอามารวมกันดูดิก็เป็นแค่ห้าเหมือนเดิมใช่ไหมครับ อ่าสองอะไรได้ห้า สองหนึ่งสองสองสองสี่ใช่ไหมครับตัดไปเลยสี่ลบห้าในใจสองสองเป็น สี่ก็จะเศษเท่าไหร่ ชูนิ้ว เศษ เศษหนึ่งเออ อ่า แล้วก็เอาหนึ่งหกเนี่ยหนึ่งหกก็คือสิบหกนะเอาความเอาความเข้าใจของเราเนาะหนึ่งหกเป็นสิบหกเนี่ยครับ ไม่ใช่คูณนะเอาหนึ่งอยู่หน้าหกอยู่หลังก็เป็นสิบหก ก็ ท่องคูณแม่สองเหมือนเดิมสองอะไรได้สิบหกเอ่ย
แปด
อ่าสองแปดสิบหก
หนูทำผิดหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ไหมครับ จบแล้ว อ่าใครใครถูกบ้าง ใครถูกบ้าง
หนูผิดหนูผิด ผิด
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสองแปดถูกไหม อ่าลองดูของนโมนี่นโมหนึ่งหนึ่ง สองสองสาม ใครคิดผิดเนี่ย <laughs> หนูคิดผิดหรือแล้วนโมคิดผิด
หนูคิดผิด
ของคนอื่นตอบเท่าไหร่เอ่ยส่งให้ครูดูยัง
หนูไม่รู้อ่ะ
ส่งแล้ว
ครูหนูส่งไปแล้ว
อ่าไม่น่าจะผิดนะสองหนึ่งสอง
ฮัลโหล
เศษหนึ่ง สองเจ็ดสิบสี่ สองสองสี่เศษอ่าคุณไม่น่าจะผิดหรอก นะครับ ใช่ไหม อ่า ต่อไปเป็นการตรวจคำตอบตรวจคำตอบครับอ่าผิดไม่ผิดเรารู้นะว่าครูผิดหรือเปล่า เราก็เอา ตรงส่วนไหนครับตรงคำตอบเนี้ย อ่าคำตอบที่เราได้เนี่ย อ่า ว่าครูจะผิดไหมหนึ่งหนึ่งเจ็ด สองแปด คูณด้วย ตัวตั้งตัวเดิมก็คือ สองใช่ไหมครับคือสอง อ่าคือสอง อ่าครูเคยสอนการหารไปแล้วเอาสองคูณคูณคูณไปเลยนะ เออการคูณไปแล้วสอง แปดสิบหกใส่หกทดหนึ่ง
งานปาร์ตี้ตีตี ตูตูต
สองสองสี่เป็นห้า
ู จัดงานปาร์ตี้กันเถอะตูตูตู
สองเจ็ดสิบสี่อ่าใส่สี่ทดหนึ่ง สองหนึ่งสองวันนี้เป็นสาม อ่าสองหนึ่งสองเอ้าถูกต้องแสดงว่า ครูคิดถูกนะเพราะว่าตรวจคำตอบแล้วมันได้ตรงกับ นี่ โจทย์ตัวบนนี่เห็นไหมครับ นะ
หนูผิดหนูผิด
ตัวคำตอบเราได้ตรงกับตัวนี้เลย นะครับใครที่ผิด
หนูเปิดคำตอบ
ลอกไป
ผิด
ใครที่ถูกแล้วไม่ต้องลอกนะครับ ใครที่ผิด
เอาครูหนูผิดอ่ะ
ลอกไป
ครูป้ายหนูผิด
อ่าแคปไว้ก่อนก็ได้นะแคปไว้ก่อนก็ได้
มันไม่ผิด
ครูหนูผิด
ถูกไหม
ทำไมได้อ่ะ
ครูป้าย ครูป้าย
ไปดาว
ครูป้าย
เดี๋ยววันหน้าคุณต้องเปลี่ยนคอมตัวใหม่ละ
ครูป้าย
ตัวนี้รู้สึกไม่มีเสียงเลย
ครูหนูผิดอ่ะ ครูหนูถูกอ่ะ
โอเคเนาะ
ป้ายนาที
อ่ะการหารสั้นเนี่ย นะครับไม่ยาก นะมันเราเคยทำมาแล้วแหละเป็นการทบทวนอีกรอบทำความเข้าใจอย่าสับสนกับหารยาวนะ
ป้าย
อย่าสับสนกับหารยาว นะครับครูตรวจดูบางคนก็ ทำได้ดีนะไอหารยาวอ่ะ ทำถูกต้อง อ่าหลายคนเลยทำถูกต้องแต่บางคนก็ยังผิดอยู่นะครับ คนก็ยังผิดอยู่ อ่ะหารสั้นอ่ะเรามาดูโจทย์กัน <coughs> เรามาดูโจทย์ที่ครูให้ไป อ่ะ
เบสเบส
อันแรก
ต่อไปแล้ว
อีกรอบนะครับการทำคณิตศาสตร์มันต้องทำย้ำๆหลายๆครั้งมันถึงจะจำได้ นะทำย้ำๆหลายๆครั้งอ่ะนี่เราจะมาทำพร้อมกัน นะครับทำพร้อมกันเลย ทำข้อหนึ่งข้อเดียวนะ ข้อหนึ่งข้อเดียว อ่า อันนี้ หกพันแปดร้อยสิบหารด้วยหก นะครับทำอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวขอตั้งนี้ก่อน
อืม อืม
โอเค ตั้งตรงไหนดีตรงนี้เนาะ ปึ๊บ ใส่เลยครับหก หก แปด หนึ่งอุ้ย หนึ่ง ศูนย์ โอเคครับหารด้วยหก หารด้วยหก
เหนื่อย
อ่ะ หกอะไรได้หก อ่าเราก็ใส่เลยหกหนึ่งเป็นหก หกหนึ่งเป็น หกอ่าตัดกัน เหลือ ศูนย์อ่าศูนย์คือไม่มีเศษนะครับ อ่าต่อไปครับหารต่อเลยหกอะไรได้แปด
แต่เหลือแค่ยี่สิบห้า
หกหนึ่งหกอ่าหกลบแปดในใจ หกแล้วก็เจ็ดแล้วก็แปดอ่าชูนิ้วขึ้นมาก็ได้ครับหก แล้วก็เจ็ดแล้วก็แปดใช่ไหมครับมันก็เศษ สอง อ่า เอาสองไปรวมกับหนึ่งสองหนึ่งนะฮะ ก็เป็นยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับเพราะว่าเลขสองมันอยู่ในหลักสิบ นะมันปัดออกไปมันอยู่ตัวหน้า ก็จะเป็นยี่สิบเอ็ด หกอะไรได้ยี่สิบเอ็ดอ่าหกสามสิบแปดใช่ไหมครับสิบแปดก็นับต่อเลยให้นับถึงให้ยี่สิบเอ็ดสิบแปดแล้วก็สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดเศษเท่าไหร่ สามอ่า สามมารวมกับศูนย์เป็น สามสิบอ่า หกอะไรได้สามสิบอ่าหก ห้า อ่าหก หกห้า สามสิบใช่ไหมครับอ่าอันนี้ตัดไปเลยไม่มีเศษ นี่ต่อไปตรวจคำตอบ อ่า ผู้ใช้เมาส์นะตัวหนังสือไม่สวยตรวจคำตอบ คำตอบ
ครูป้าย
อ่าเขียนด้วย ในตัวอย่างไม่มีให้นะครับแต่เราจะต้องการอย่างนี้ ตัวคำตอบ เราก็เอาหนึ่ง
ป้าย
หนึ่ง สาม ห้า คูณ ตัวตั้งก็คือหก อ่าเท่ากับ ถ้าคูณเสร็จแล้วมันต้องเท่ากับ โจทย์ตัวนี้ หกแปดหนึ่งศูนย์นี่ นะ มันถึงจะถูกต้องถ้าไม่ถ้าไม่เท่าแสดงว่าเราไปหารผิด นะครับถ้าไม่เท่าแสดงว่าเราหารผิด ต้องหารใหม่ นะ หกแปด หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ตอบ ตอบเท่าไหร่ล่ะ ไม่ใช่ตอบหกแปดหนึ่งศูนย์นะตอบหนึ่ง หนึ่ง สามนะตอบเป็นเลขไทยครับ เอาใหม่ หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า ชึบโอเค อย่าลืมใส่อันนี้ด้วย ขีดเส้นซะ ชึบชึบ ชึบชึบ นี่แหละคือหนึ่งข้อที่เราต้องทำแบบนี้นะครับ ใครที่ทำไปแล้วยังไม่ได้ตรวจคำตอบก็ต้องทำ
เอ๊ะ
ทำด้วย
เอาอีก ไปเอาอีก
หนึ่งข้อที่เราต้องทำแบบนี้ นะ ใครทำแบบนี้บ้างอ่ะ เออโอเคนะครับ
ครู
นะ วันนี้มันมีปัญหาระบบไลน์นิดหน่อยเนาะ นั่นแหละเป็นเพราะว่าคุณครูเขาสอนออนไลน์กันทุก ทั่วประเทศเลยระบบไลน์ล่มไม่เคยเจอมาก่อน นะระบบไลน์ล่ม อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะ เรียน วิชาอะไรเอ่ย อยากเรียนวิชาอะไร
คณิ
มีสองอย่างให้เลือกไทยวิทย์
ยาศาสตร์ครับครู
วิทย์นะเฟซบอกว่าวิทย์ใช่ไหม
ศาสตร์
ใช่ปะ
วิทยาศาสตร์
เออวิทยาศาสตร์นะอาจจะควบเลยก็ได้พรุ่งนี้นะถ้ามีเวลาพอ นะถ้านักเรียนยังไม่เบื่อนะครับ นะก็ฝากนักเรียนอ่านหนังสือด้วยนะ เออฝากนักเรียนอ่านหนังสือด้วยที่เอาไปนะครับทบทวนบ่อยๆนะครับเวลาเวลาสอนเรามีน้อยนักเรียนก็ต้อง อ่าทบทวนตัวเองนะครับอย่าขาดวิชาความรู้ไปนะ ฝากไว้ด้วยนะ ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วย โอเคอ่าวันนี้ ถ้าใครมีอะไรก็ อ่าถามผ่านไลน์ได้นะผ่าน Facebook ได้นะครับนะแล้วใครจะดูย้อนหลังนะเดี๋ยวครูจะอัปโหลดในลง อ่า ลงใน YouTube นะครับ ครูจะอัปโหลดลงใน YouTube นะใครจะดูย้อนหลังใครที่มาไม่ทันนะ นะหรือว่าใครอยากทบทวนอีกรอบนึงอ่าครูก็จะอัปโหลดลงไปในนั้นให้นะครับ อ่าถ้ามีปัญหาสอบถามอะไรก็โทรมาได้หรือว่าติดต่อผ่านทางไลน์ได้นะครับอ่าวันนี้ นะแค่นี้ก่อนเนาะพรุ่งนี้เจอกันใหม่เวลาเดิมนะเวลาเดิม นะครับสวัสดีครับ
สระอีสระอีไหนสระ ไหนสระเอีย อ่ะไหนดูดิไหนสระเอียเอ้า